มามาทีหลังมามาทีหลังก็เฟียวได้มา เออเออของกูชนะแน่นอนชนะแน่เหรอ
แมนทัวร์กู
เฮ้ยของมึงนิ่งจัดอะ ของมึงมุนซาเอเซเซแต่ของกูจะแพ้ไหมโอ้แม่งมามาต่อ three two one go shoot เออมาตีกันอยู่ตีกันอยู่อย่าตีตีกันอยู่ตีกันอยู่เปิดแสงแฟลชแม่ง สว่างจัดเลย เปิดเปิดแฟลชให้มันเห็น
ทำไมทำไม
three two one go shoot เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวแม่งโคตรนิ่งเลย นั่นแหละมันโคตรนิ่งจัดนิ่งจัด
แล้วกูปุ่ม
เนี่ยกูยังชนะ three two one go shoot แตกแตกหนึ่งสวยไม่สวย เดี๋ยวไฟเฝ้ามึงจะเฝ้าเนี่ยเดี๋ยวนะ มาดิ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 กูนิ่งจัดกูนิ่งจัดว่าเขากูเลยมามา ที่ โตมา three two one go shoot โอ้ยของมึงซีจัดของมึงมีมึงคือดีครับแค่ ไปมาโอ้ พี่บ้ามาเลยเลย
แม่ง
มามาต่อต่อต่อ
มันอาบน้ำเลยด้วยนะแม่งเนี่ย
ที่
ไม่เนาะ
มา three two one go shoot
กูอยากอาบน้ำแล้วเนาะแม่งกูเหนียวโตไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงมึงคนเร็วคนเร็วเฮียของมึง
เพิ่งไปสวนมาลิ้นจี่เพิ่งใส่
ของมึงคนเล่น ของมึงคนเลยเออมาดิของปุษณะเขาปุษณะตลอด
เอามันหนีดิเออไอ้ไอ้ขอยืมหน่อย
กูดิ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงบอกกูมาซี่ขนาดไหนมันก็ยังกลับมา three two one go shoot มาดิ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 คงกูซีเลยอ่ะเฮ้ยมึงมึงแพ้นะถ้ามึงซีขนาดน่ะ เรียบร้อยชนะละ เรียบร้อยแพ้ แพ้จัดของกูมึงดูของกูอย่างนิ่งเลย
เอาใส่
มาดิมาดิ
โคตรเท่เลย
ไม่มีใครมากูเลยมา three two one go shoot อ๋อไปไหนไปไหน
โอ้ ยแม่งหนีไปไหนวะเหี้ย
three two one go shoot มาดิมาดิ ไปเลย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 กูไม่อยากให้มึงมาอีกแล้วเฮ้ยกูมึงใครจะชนะมาไปมึงดูเรียบร้อยชนะ เกือบ เว้ยเอ้ยเวนมันเจ็บนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นรูขนาดนี้ ของกูไม่อย่างทุเรศเลยเฮียมึงดูทุเรศจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกู
three two one go shoot
เอาฝาหายไปไหนแล้วกูขอลองเขียนกัน กูขอลองก่อน
เอาดิลองดิ three two one go shoot ของ
อืมนี่ไม่ชอบ
มึงเอาต่ำๆมันกูอ่ะของกูแบบต่ำจัดดูดิ มึงดูดิดูดูจากมุมนี้เดี๋ยวมึงดูดิมุมดูจากมุมนี้มึงก็รู้แล้ว
มึงดูจากมุมนี้มึงก็รู้เลยเหี้ย
ประมาณ ของมึงสั้นมา three two one go shoot ออกไปไหนอะมึงออกไปหำไม่โต อ๋อดับดับเอากูดับก่อนไม่ใช่กูดับจริง มา three
มันเอาไปแบบว่า
two one go shoot เอากูมือกูชุดพัดทำไมชุดพัดชุดพัด มามาต่อเอาใหม่เอาใหม่มา three two one go shoot
เริ่มก่อน
มาดิมึงไม่ใช่เบเบดประดิษฐ์เองอ่ะดูดิแม่งประดิษฐ์โอ้ไม่ใช่เบเบดประดิษฐ์เองอ่ะเฮียดูดิโอ้โหแม่งเอ้ยยังไง
โอ้ยเหี้ยแม่งขนาดแม่งแรงเลย
โอ้แม่งมาดิมาดิสู้กับกูไป
เหี้ยให้มันเล่นเลยดิเหี้ยแม่งโคตรลื่นเลยนี่ฮะ
เออมึงเอาดิเอามึงเอามามาสามมาสี่คน three two one go เอาเดี๋ยวมึงรีบไปไหนอ่ะ three two one go shoot มึงรีบไปไหนมึงรีบไปกับมึงเอาออกเลย
ลักษณะ ไปกันเบิดไอ้เหี้ย
ก็มึงมาก็เอา three two one go shoot
ผมนี่มันชูดผิด
กูกู shoot หมื่นว่ะ เป็นที่อะไรว่าไฟกับพริบไฟดับหรือเปล่าวะไฟดับจริง three
ก็ไฟอ่ะไฟดับ
two one ไฟกันไฟกระพริบ three two one go shoot รีบไปไหนกูบอกจะไม่ มาไอ้โก้เร็วๆดิมึงคาทำเหี้ยอะไรอยู่นะ
เออพี่มาเลย
มึงคุยอะไรอยู่นะ ไฟจะดับปะนะเหี้ยไฟจะดับไปเพนไฟจะดับ มา เออไม่ต้องกลัว